สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Smart Life Smart City นะครับ และ อี พี นี้นะฮะก็เป็น อี พี ที่พิเศษมาก ๆ ครับ อี พี นี้นะฮะมีชื่อว่า Enjoy the Beach Life นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปสนุกสนานเพลิดเพลินกันนะฮะ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ ถือได้ว่าเป็นชายหาดที่สวยงามและก็ขึ้นชื่อมาก ๆ ติดอันดับต้น ๆ ของเมืองไทยฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ต้องมาที่นี่นะครับถ้าเกิดคุณรักการท่องเที่ยวทะเล แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับหลาย ๆ คนคงจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วหาดสวย ๆ แบบนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องอะไรกับ Smart Life Smart City เดี๋ยววันนี้เราไปตามหาคำตอบกันครับ จะไปตามหาคำตอบคนเดียวก็ยังไงอยู่ ผมก็เลยนัดสาวสวยคนหนึ่งเอาไว้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับเธอกันเลยครับ เอาโมกำลังซื้ออะไรอยู่อ่ะ
อ้าว ของกินนิดๆหน่อยๆอ่ะ
โอ้เยอะแยะเลยมีของเราบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีแต่สั่งได้นะ
<laughs> โอ้โหช็อปเยอะเลยนะฮะ ครับผมคุณผู้ชมและนี่ก็คือสาวสวยที่ผมพูดถึงนะฮะนั่นก็คือโมนั่นเองครับสำหรับ อี พีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวโมกับผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปตามหาคำตอบกันครับงั้นเดี๋ยวเราไปเลยไหม
ค่ะ ไปค่ะ
ไปโม
ก่อนเราจะไปเนี่ยอยากรู้จังเลยค่ะพระเอกว่าทำไมถนนเส้นเนี่ยทั้งเส้นอ่ะไม่เห็นมีเสาไฟฟ้าเลยอ่ะ
อืม ครับโมก็อย่างเช่นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแบบภูเก็ตอย่างนี้นะ
ค่ะ อือหือ
ซึ่งระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อ
ระบบไฟฟ้าใต้ดินดียังไงก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการมีทัศนียภาพที่สวยงามเหมือนที่โมถามเลย
ค่ะ อืม
มองไปอย่างเงี้ยเนี่ยจะไม่เห็นสายไฟระโยงระยางเกะกะตาเลยใช่
อืม ใช่ใช่
ก็จะทำให้สามารถมองเห็นทัศนียภาพมองเห็นตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสของถนนเส้นนี้ได้แบบเต็มตาเลยแหละ
อืม อ๋อและที่สำคัญเนี่ยการที่ไม่มีเสาไฟไม่มีสายไฟแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเสาไฟฟ้าล้มหรือว่าหม้อแปลงระเบิดด้วยนะคะระบบไฟฟ้าใต้ดินนี่มันดีจริงๆเลยนะคะพระเอก
อืม ถูกต้องแล้วครับไม่ใช่แค่ถนนสายนี้เท่านั้นนะฮะที่มีระบบไฟฟ้าใต้ดินเดี๋ยวผมจะพาโมเนี่ยไปอีกที่หนึ่งรับรองว่าโมต้องชอบแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ค่ะ ไป
อ่า เนี่ยโมที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือหาดป่าตองหาดที่สวยติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยแหละไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเองนะเวลาที่เขานึกถึงทะเลก็ต้องมาที่นี่
อืม ก็สวยจริงๆนะสวยมากเลยอะดูทั้งน้ำทะเลดูทั้งแสงแดดที่นี่แบบอุยดูบรรยากาศดีแล้วก็สดใสสุดๆเลยอะพระเอก
อืม เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็แบบนี้แหละถึงว่าวัน่นี้แต่งตัวเข้ากับริมทะเลเลยอ่ะ
ใช เออเป็นไงสวยไหม
สวยครับ
โอ้ยพระเอกก็ไม่น้อยหน้าโมเลยนะ
แน่นอนฮะเรามาเที่ยวทะเลแบบนี้นะเราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศ
อืมแล้วโมอยากรู้ว่า หาดป่าตองนี้เกี่ยวอะไรกับระบบไฟฟ้าใต้ดิน
โมเห็นตู้สี่เหลี่ยมด้านหน้านั้นไหม
อ่ะฮะ
ตู้สี่เหลี่ยมด้านหน้านั้นคือตู้ Lahmeyer UnitSubstation
อ่า
ซึ่งตู้นี้เนี่ยนะเขาคือตู้สำหรับระบบจ่ายไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งก็เป็นการทำให้ทัศนียภาพแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ไร้สาย
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไม่มีสายไฟเกะกะกวนใจอีกด้วย
อ
นอกจากนี้เนี่ยืนะ
ม
ตู้นี้เนี่ยอยู่ที่หาดป่าตองแห่งนี้มีถึง สิบเอ็ด ตู้ด้วยกัน
หุยเอาแล้วอย่างตู้ตั้งอยู่บนหาดทรายแบบเนี้ยพระเอกถ้าเกิดว่าเราขึ้นจากทะเลมาตัวเปียกๆมายืนอยู่ข้างตู้อะจะปลอดภัยไหมอะ
อืม กังวลใจใช่ไหม
ใช่
ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าตู้
อืม
Lahmeyer UnitSubstation เนี่ยนะเขามีความปลอดภัยสูงมากปลอดภัยต่อทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่บริเวณโดยรอบเลยแหละ
อือหือ อืม ก็ดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราขึ้นมาจากทะเลตัวเปียกๆถ้าเจอเสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ยก็ไฟดูดมากเลยอ่ะ
อืม ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยเพราะว่าตู้นี้เนี่ยนะต่างประเทศเขาก็นิยมติดตู้ Lahmeyer UnitSubstation เพราะว่าเจ้าตู้นี้เนี่ยนะเขามีความปลอดภัยสูง ไม่ว่าจะอยู่ตามสวนสาธารณะ
อืม
หรือว่าจะเป็นตามชายหาดแบบนี้ รวมไปถึงที่ตลาดที่มีผู้คนหนาแน่นด้วย
อืม
แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะ
อืม
ตู้เพียวๆแบบนี้เนี่ยดูก็อาจจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีการติดสติกเกอร์
อืม
ให้มีความสวยงามเข้ากับทัศนียภาพหรือว่าบรรยากาศของเมืองนั้นๆด้วย
อืมงี้แบบนี้เนี่ยตู้ก็จะกลายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่ให้ถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยอะสิ
ถูกต้องแล้วจะได้เป็น smart city ไง
อ๋อเอาแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีเมืองท่องเที่ยวเมืองไหนในเมืองไทยอีกอะที่เขาจะมีการติดตั้งตู้
อืม
unit substation เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวอะเอง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยโม เดี๋ยวจะมีท่านหนึ่งนะฮะที่ให้คำตอบได้ดีกว่าผมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ครับสำหรับนโยบายนำสายไฟฟ้า และสายสื่อสารลงดินนะครับ เป็นนโยบายของภาครัฐ ซึ่งดำเนินการโดยการไฟฟ้านครหลวงในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ และในส่วนของจังหวัดต่างๆในภูมิภาคเนี่ยนะครับดำเนินงานการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งจะดำเนินในส่วนของหัวเมืองหลักๆและหัวเมืองใหญ่ก่อนในแต่ละจังหวัด อาทิเช่น พัทยาชลบุรี หาดใหญ่ สงขลาเชียงใหม่เชียงราย ภูเก็ตและโคราช เป็นต้นครับ หัวเมืองใหญ่เหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนำสายไฟฟ้าเนี่ยลงดิน ทำให้ภาพลักษณ์วิวทิวทัศน์ของเมืองนั้นสวยงาม ระบบไฟฟ้ามั่นคง รวมถึงการสร้างความเจริญให้เป็นเมือง smart city ซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางหนึ่งครับเมื่อเมืองเจริญ นักลงทุนก็อยากจะมาลงทุน นักท่องเที่ยวก็อยากจะมาเที่ยว เป็นการสร้างเศรษฐกิจของเมืองนั้นๆให้ดีขึ้นนอกจากระบบไฟฟ้าใต้ดินจะสร้างความเจริญของเมืองแล้ว ยังเป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับชุมชนนั้นๆตามไปด้วยครับ คือถ้าเห็น Lahmeyer UnitSubstation ที่ไหน จะถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ และเป็นแลนด์มาร์คของระบบจ่ายไฟฟ้าใต้ดิน ในอนาคต พื้นที่ตรงนั้นจะมีเศรษฐกิจที่ดี และสร้างความมั่งคั่งให้กับชุมชนนั้นๆอย่างแน่นอนครับ
และเราก็ได้ทราบจากคุณประสงค์กันไปแล้วนะครับ จากนโยบายภาครัฐในการส่งเสริมให้เป็นเมืองน่าอยู่จำนวนหลายจังหวัด ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศครับ
ถ้าอย่างนั้นอีกหน่อยเนี่ยจังหวัดหรือว่าหัวเมืองต่างๆ ก็จะถูกพัฒนาให้เป็น smart city เหมือนกับกรุงเทพแล้วก็เมืองท่องเที่ยวของภูเก็ตที่นี่ใช่ไหมคะพระเอก
ใช่ครับผมนอกจากจะเป็น Smart City แล้วเนี่ยนะฮะผู้คนก็ยังจะใช้ชีวิต Smart Life มากยิ่งขึ้นกับระบบไฟฟ้าใต้ดินอีกด้วยครับ Smart Life Smart City กับ Lahmeyer Unit Substation เจริญชัยพลังขับเคลื่อนชีวิต
Smart Life Smart City กับ Lahmeyer Unit Substation